จริยธรรมหรือจริยศาสตร์เนี่ยอาจจะหมายถึง โอเคหลังจากที่เราเข้าใจจริยศาสตร์เชิงบรรทัดฐานเรียบร้อยนะครับอาจารย์ก็จะพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือจริยศาสตร์เชิงประยุกต์อ่ะคราวนี้จริยศาสตร์เชิงประยุกต์คืออะไรนะ จริยศาสตร์เชิงประยุกต์เนี่ยเป็นการนำ ความรู้แล้วก็ทฤษฎีเกี่ยวกับจริยศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาต่อยอดในวิชาชีพอื่นๆนะเราจะพบว่า ในสมัยนี้นะครับมี จริยธรรมในวิชาชีพเพิ่มขึ้นมากมายนะไม่ว่าจะเป็นจริยธรรมทางการแพทย์นะฮะจริยธรรมทางสัตวแพทย์หรือจริยธรรมทางวิชาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพต่างๆพยาบาล นักการพยาบาลสัตว์นะฮะหรือเราจะเห็น การนำจริยศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในแทบจะทุกมิตินะฮะรวมไปถึงอะไรฮะจริยธรรมทางการเมืองด้วยนะฮะเพื่อที่จะทำอะไรฮะแก้ไขแล้วก็ตอบปัญหาด้านศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความประพฤติว่าเฮ้ยการประพฤติไหนเนี่ยควรจะทำหรือไม่ควรจะทำในวิชาชีพนั้นๆนะฮะเห็นไหมฮะ เราเราจะพบว่าจริยศาสตร์ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในหลายๆศาสตร์อาชีพนะรวมไปถึงการอธิบายจริยศาสตร์ทางการเมืองด้วยซ้ำนะฮะเรามาดูอันนี้อาจารย์ก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับความหมายนะฮะของ จริยศาสตร์นะฮะใน อันนี้อาจารย์หยิบยกตัวมาความหมายจากพจนานุกรมมาให้พวกเราฟังนะจริยธรรมหรือจริยศาสตร์เนี่ยอาจจะหมายถึงธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะฮะหรือเป็นศีลธรรมหรือเป็นกฎของศีลธรรมเราเห็นอะไรไหมฮะธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติแสดงว่ารูปแบบของจริยธรรมในไทยเนี่ยมีความยึดโยงกับอะไรฮะศาสนาถูกไหม มีความยึดโยงกับศาสนาอย่างเช่นเรามองเลยว่าศีลห้าเนี่ยแน่นอนว่ามีความเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตและเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะเราจะพบว่าใครที่ไม่ประพฤติปฏิบัติ ในเกี่ยวข้องกับศีลห้าเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งเป็น ลักทรัพย์พูดปดประพฤติผิดในการดื่มสุราหรือว่า ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเราจะพบว่าศีลเนี่ยเป็นตัวกำหนดเป็นข้อกำหนดพื้นฐานในการประพฤติปฏิบัติตัวเราในสังคมนะฮะ คราวนี้ถ้าเราจะนำศาสนาเนี่ยหรือธรรมนั้นเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงเนี่ยอาจารย์ก็นำ ธรรมะของปอประยุตโตเนี่ย ท่านก็ได้นำเกี่ยวกับธรรมที่แปลว่าคุณงามความดีและทำให้จิตใจเนี่ยดีงามเป็นจิตใจชั้นสูงมีความประณีตและประเสริฐเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ประมาณห้าประการเรามาดูกันโอเคก็คือประเด็นแรกก็คือความเมตตาถูกต้องไหมฮะการที่จะมีจริย ธรรมที่ดีการที่จะมีจริยศาสตร์ที่ดีเนี่ยประเด็นแรกถ้าเราเชื่อมโยงกับศาสนาพุทธก็คือความมีความเมตตาถูกไหมฮะมีความรักมีความปราณีเป็นมิตรแล้วก็อยากทำให้ผู้อื่นมีความสุขอันนี้ก็เป็นธรรมขั้นพื้นฐานนะเรามาดูข้ออื่นกันต่อนะฮะข้อที่สองคืออะไรความกรุณาแน่นอนว่าความสงสารที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยให้ผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าก็เป็นธรรมที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะฮะอ่ะข้อที่สามคืออะไรคือความมุทิตาคือความพอยินดีที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนผู้ที่ประสบความสำเร็จนะฮะให้ก้าวหน้าแล้วก็ทำสิ่งที่ดีงามนั้นต่อไป ต่อมาคืออะไรฮะอุเบกขา คือการวางตัววางใจให้เป็นกลางนะเพื่อที่จะยอมรับหรือว่า มีความรับผิดชอบต่อการกระทำนะฮะ ตามเหตุและผล ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการศึกษาด้านจริยธรรมหรือจริยศาสตร์นะฮะโอเคข้อสุดท้ายนะก็คือจาคะหรือว่าความมีน้ำใจเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัวนะคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณนำธรรมทั้งห้าข้อเนี่ยมาพิจารณาร่วมด้วยเกี่ยวกับว่าเฮ้ยการกระทำไหนเนี่ยเป็นการกระทำที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำเนี่ยโอ้โหคุณจะพบว่าสสังคมมันก็จะน่าอยู่ถูกต้องไหมฮะถ้าคุณมีความเมตตาคุณมีความกรุณาคุณมีมุทิตาคุณมีอุเบกขาคุณมีจาคะนะฮะก็จะทำให้รูปแบบของคุณธรรมทางการเมืองเนี่ย มีความอะไรฮะ มีความหลากหลายยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยสามารถดำเนินไปเป็นสังคมของทุกๆคนได้นะครับไม่ใช่เป็นสังคมของคนใดคนหนึ่ง อันนี้นะฮะก็ทำให้เราเห็นภาพรวมๆนะฮะของทฤษฎีอภิจริยศาสตร์หรือ Meta Ethics นะฮะซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทอย่างที่อาจารย์จะสรุปให้พวกเราฟังอีกทีหนึ่งพวกเราอาจจะเอ่อหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ยากแต่เราจะเริ่มกันที่หัวข้อนี้เพราะเราจะได้เข้าใจสิ่งที่สำคัญและเป็นพื้นฐานที่สุดนะฮะของการเรียนจริยศาสตร์ในจริยธรรมทางการเมืองแล้วก็ทฤษฎีทางการเมืองนะครับซึ่งอ่ะมาถึงตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือการศึกษา ทฤษฎีแล้วก็จริยธรรมทางการเมืองเนี่ย มันเริ่มจากอะไรฮะมันเริ่มจากการที่เราต้องเข้าใจคำนิยาม simple ที่พื้นฐานที่สุดก็คือความเป็นจริง นะฮะความเป็นจริงนั้นจะช่วยทำให้เราออกแบบหรือเข้าใจ หรือปรับปรุงลักษณะพฤติกรรมให้มีความเหมาะสมในแต่ละความเป็นจริงนั้นๆได้เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายมากๆคนหนึ่งมีความเชื่อในแบบอะไรฮะประชาธิปไตยอีกคนหนึ่งมีความเชื่อในแบบ อะไรฮะสังคมนิยมอีกคนหนึ่งมีความเชื่อในรูปแบบอะไรฮะเผด็จการอีกคนหนึ่งอาจจะมีความเชื่อในรูปแบบอะไรฮะทุนนิยมเห็นไหมครับว่าเราอยู่กันในสังคมที่มีความหลากหลายมากๆเพราะฉะนั้นความเป็นจริงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แน่นอนนะแต่เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่าอ่ะจริยธรรมทางการเมืองเนี่ยหรือจริยศาสตร์เนี่ยมันมีความกว้างหรือมีมีมิติอย่างไรบ้าง ซึ่งอาจารย์ก็อธิบายให้เราฟังว่า Meta Ethics เนี่ยหรือว่าอภิจริยศาสตร์เนี่ยเราก็แบ่งออกเป็นอะไรฮะเป็น จริยธรรมเชิงอะไรฮะบรรทัดฐานแล้วก็จริยธรรมเชิงประยุกต์ใช่ไหมจริยธรรมเชิงบรรทัดฐานเนี่ยเราก็ยังแบ่งออกเป็นอีกสามย่อยอีกสามประเภทก็คือจริยธรรมอะไรฮะในเชิงคุณงามความดี ถูกต้องไหมฮะจริยธรรมในเชิงอะไรอีกฮะจริยธรรมในเชิงนอกเหนือจากคุณงามความดีแล้วก็เป็นเชิงกฎเกณฑ์นะหรือหน้าที่อย่างที่อาจารย์บอกว่าเออคนมีหน้าที่อะไรก็ทำไปในส่วนสุดท้ายก็คือจริยศาสตร์ในเชิงอะไรผลลัพธ์นิยมเรามองไปที่ผลลัพธ์ว่าอะไรที่จะทำให้เกิดคุณงามความดี ทางการเมืองนั้นหรือว่าดีที่สุดต่อประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะฮะอ่ะในส่วนต่อมาก็คือจริยศาสตร์ในเชิงประยุกต์นะฮะหรือว่า Applied Ethics เนี่ยก็เป็นการนำ ทฤษฎี จริยศาสตร์เนี่ยเข้าไปใช้ในการประกอบวิชาชีพต่างๆมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นการแพทย์นะฮะ การเมืองการพยาบาล การทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยถ้าเรานำจริยศาสตร์เข้าไปประยุกต์ในแต่ละสาขาวิชาชีพเนี่ยก็จะทำให้แต่ละสาขาวิชาชีพเนี่ยมีความอะไรฮะมีความที่เห็นอกเห็นใจกันอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะเมื่อกี้อาจารย์สุดท้ายอาจารย์ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการนำธรรมะนะฮะมาประกอบรวมกับแนวคิดจริยศาสตร์ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ดีนะฮะมีการนำเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจาคะเนี่ยมาใช้ในการสร้างจริยศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยมันก็ทำให้การเมืองเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นแล้วก็สร้างสิ่งที่ดีที่สุดภายในสังคมในแต่ละสังคมนั้นๆนะครับ โอเคครับในเทปนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ